สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัดรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่ๆผู้ชมผู้ติดตาม FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะนัดมีรถสวยๆมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคันด้านหน้านัดนี้เลยนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารนะคะ สวยหรูมีระดับนะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้บริหารนะ ใครๆก็สามารถขับรถคันนี้ได้นะคะ ลูกค้า เป็นรถ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 629,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%เท่านั้นนะคะ ใครที่อยากหา Camry ไว้ใช้งานหรือว่ากำลังมองหารถ Camry อยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ตกผ่อนเดือนละ 12,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อน 12,000 ต้นๆเท่านั้นเองได้รถ Camry ไปขับเลยนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาสวยหรูทันสมัยเลยนะคะ ป้ายทะเบียน 5กไก่สเสือ 4719 กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้าของรถเขานะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับเส้นโครเมียมด้านบน1เส้นยาวๆเลยนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆสวยๆเลยนะคะ มีในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามาฝั่งละ 1 จุดนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดขอบด้วยเส้นโครเมียมนะคะลากยาวไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ดีไซน์มาสวยหรูทันสมัยเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ จากโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถนะคะคันนี้จะได้เป็นยางรถปี 2021 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ลูกค้ายางปี 21 นะคะ ขอบ 16 นะ ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สวยๆเลยคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านของเขานะคะ ก็จะดีไซน์มาสวยงามนะคะ ลูกค้าสังเกตดีๆ เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเส้นโครเมียมนะคะ เส้นใหญ่ๆ ตัดผ่ากลางมือจับประตูนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ ใครมองหาแคมรี่อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังของรถคันนี้นะคะ เบ้าโช้คไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเช่นกันนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะเพชรยนต์นะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามนะคะ มีเส้นโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางโคมไฟนะคะ ลากยาวไปยังอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ด้านล่างมีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถแคมรี่ไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ สวยหรูทันสมัยสไตล์ผู้บริหารนะคะ คันนี้นะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ รถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเซตเบาะนะคะของคนขับนะ ลูกค้าสามารถเซตเบาะได้เลยคนขับที่ 1 คนขับที่ 2 นะคะ เซตความสูงความต่ำของเบาะได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นระบบ central lock กระจกปรับออโต้4บานนะคะ ดีไซน์ในส่วนของลายไม้เพิ่มความหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ จะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้ามีในส่วนของปุ่ม Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพพวงมาลัยสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ลูกค้า นัดไม่ได้ถือกุญแจมานะคะ แต่ว่าจะให้ดูตรงใบสคบแทนนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 620,000 บาทนะคะ ไมล์152,000 กิโลนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิม ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็น CD USB AUX ได้ปกตินะคะแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์มาสวยงามตกแต่งในส่วนของลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราความมีระดับนะคะ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำได้นะคะ2ใบนะคะ ที่เสียบ AUX USB นะคะ ตรงนี้นะ จุดเขาเรียกว่าอะไรนะที่เสียบบุหรี่นะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะนี่เลยนะคะ จะเป็นแท่นชาร์จ iPhone นะคะ ลูกค้าสมัยนี้นะคะiPhone เนาะลูกค้าส่วนมากก็จะมี iPhone ใช้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถวางชาร์จ iPhone ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปต่อสายเสียบสายนะคะ สามารถวางตรงแท่นนี้เพื่อที่จะชาร์จแบตได้เลยนะคะ ดีไซน์มาสวยหรูมากเลยนะคะสำหรับ Camry นะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนเลยนะคะ ไฟนะคะ ติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บแว่นตานะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเขามีในส่วนของม่านบังแดด ม่านบังแดดด้านหลังด้วยนะคะ ถ้าสมมุติลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลย ม่านตัวด้านหลังนะคะเขาก็จะขึ้นมานะคะ เป็นรถที่สวยหรูระดับผู้บริหารเลยนะคะสำหรับ Camry นะ ในส่วนของเบาะรถนะคะ เขาจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะนี่ เลื่อนปรับได้ง่าย ๆเลยนะคะ ลูกค้าเดินหน้าถอยหลังสูงต่ำปรับได้เลยนะคะคันนี้หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะแคมรี่นะคะเขาจะมีในส่วนของแอร์ด้านหลังแยกให้ด้วยนะคะ มีแอร์หลังแยกให้นะนี่นั่งกันแบบเย็นสบายสวยหรูเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงกลางนะคะ สามารถดึงลงมาเป็นที่พักแขนได้นะคะ แล้วก็เป็นที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ มีช่องลับนะคะ ที่จะทะลุโผล่ออกไปตรงห้องเก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะนี่ ช่องลับนะคะนี่ สามารถเปิดไปยันห้องเก็บสัมภาระหลังได้เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นในส่วนของม่านไฟฟ้านะคะ ที่นัดบอกเมื่อกี้จะมีปุ่มกดม่านไฟฟ้านะคะกดปุ๊บม่านตัวนี้ก็จะขึ้นมาบังแดดให้อัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ แผงประตูสองฝั่งนะคะเขาก็มีในส่วนของม่านบังแดดให้นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะจะเป็นแบบอัตโนมือลูกค้าปรับมือขึ้นลงเองได้เลยนะคะ มีไฟด้านหลังแยกให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สวยๆหรูๆเลยนะคะสำหรับแคมรี่คันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เพราะว่ารถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะเขาก็กว้างๆกันเลยบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ลูกค้ากว้างมากๆเลยนะ บอดี้ด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะเขามีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้ครบเลยนะคะ ลูกค้า นี่ล้ออะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมอะไหล่ครบนะคะคันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังนะคะ มีให้เห็นเด่นชัด ขอบยางไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าใครที่ อยากได้แคมรี่ไปใช้งานนะคะคันนี้ผ่อน 12,000 ต้นๆเท่านั้นเองโทรหานัดได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi W ค่ะ เป็นเครื่องเบนซินขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์ให้ได้ชมกันเลย ไม่มีคราบมันหยดไหลนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ เลยนะคะ ค่ะสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ให้ดูคันหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของรอยซีลรอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเดิมแท้จากโรงงาน จุด mark แต้มสีจากโรงงานก็มีให้เห็นนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มีในส่วนของชุดโช้คช่วยผ่อนแรงเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงสภาพเดิมนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ รับประกันว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 629,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%เท่านั้นนะคะ คันนี้ก็ตกผ่อนอยู่เดือนละ 12,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ 6 ปีผ่อน 12,000 นะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ